ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบปะกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหยวนต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่ 24 มกราคม 68 ลาวพัฒนาออก 083 205 ครับเลขล่างก็ออก 32 เนาะพี่น้องเนาะ ครับงวดที่ผ่านมางวดนี้วันศุกร์พ่อแต้มบ่ได้สรุป บ่ได้คุยกันหลังหวยลาวพัฒนาออกเด้อพี่น้องเด้อพ่อแต้มไปธุระ มาดึกก็เลยบ่ได้สรุปเนาะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหยวนเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ วันศุกร์ที่ 24 มกราคม 2568 ลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูด0กับ5พี่น้อง0กับ5ก็มาน้ำกันนะครับ05ครับ แต่ว่าจับคู่ เพิ่นบ่ได้จับ05ให้เนาะพี่น้องเนาะมี02 03 04 09เลขออก05พี่น้อง ขับมานำกันทั้งสองตัว นะครับ โอ้มี35ออก32เลขล่าง เอาวันนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนหยวนนะครับ มื้อนี้บรรยากาศหนาวเลยพี่น้องเอ้ยลม พายุเข้า สัตว์กินบ่พี่น้อง ลาวพัฒนาเซียนหยวน ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง1 กับ 5ครับจับคู่กับ หลายตัวเลยครับพี่น้องเนาะ ครับมี 21 15 16 43นะครับ 94 57 69 58นะครับ 67 68 64 11ทางพี่น้อง แต่ว่าก็มีตัวเน้นอยู่แล้วพี่น้อง ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง 15 94 57 69ครับเน้นสี่หางพี่น้อง ครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับก็เตรียมหัวใจเบิ่งก่อนนะพี่น้องเด้ออาจารย์ส่งมาให้เนาะครับเนาะ ครับลาววันจันทร์พี่น้อง วิ่ง1กับ5พี่น้องข้างล่าง ครับเน้นให้15 94 57 69เนาะพี่น้องเนาะ เอามักชอบตัวเลขก็ พิจารณาเบิ่งได้อพี่น้องเด้อที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำนะครับ คอยเข้าคอยแตกปังๆเด้องวดนี้นะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเปลี่ยนแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันนะครับ เอาจะลืมนะพี่น้องเด้อเขามาแล้วก็จะลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มน้ำแดงเนาะครับเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ก็ FC ทุกคนนะครับเด้อโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับเนาะ ครับพอกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม